เราได้เป็นทหารเราได้ทำหน้าที่ อย่างเต็มความสามารถแล้ว ในวันที่เราเตรียมการในวันที่เราฝึกซ้อม ก่อนที่เราจะข้ามผ่านแนวออกตีมา พวกเราตั้งใจทำเพื่อคนไทย เพื่อแผ่นดินไทย แต่เมื่อเราก้าวข้ามแนวออกตีมาแล้ว ทุกคนคงได้รู้ว่า เราทำเพื่อเพื่อนร่วมรบที่มาด้วยกัน ทุกอย่างที่เราปฏิบัติเพื่อพวกเราเพื่อนที่อยู่ข้างๆให้ทำหน้าที่ได้อย่างปลอดภัยสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ ขอให้ดูแลกันและรักกันต่อไป เพราะว่าไม่มีใครเข้าใจพวกเรา ว่าวันที่เราบุกตะลุยมานั้น แต่ละคนข้างๆช่วยเหลือกันยังไง เป็นห่วงเป็นใยกันแค่ไหน ขอให้พวกเรารักกันแล้วก็ดูแลกันต่อไป นะแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะมีภารกิจอื่น ที่ต้องแยกย้ายกันไป ก็ไม่มีใครที่จะลบ เหตุการณ์ลบประวัติศาสตร์ได้ว่าพวกเรา ได้ช่วยกันมาจนถึง
ใครพกเทปพันสายมาไหมครับ
เอาเอากล้องพี่กันได้นะเดี๋ยวส่งให้
อยู่ได้ จนถึงตัวเราทุกวันหนึ่งนี้ จนถึงตัวเราทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเลือด เอาเนื้อ เอาเนื้อ เอาชีวิต เอาชีวิต และความลำบากยากเข็น และความลำบากยากเข็น เข้าแลกไว้ เข้าแลกไว้ เราต้องรักษาชาติ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติตรงหน้าประหยัด ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐไทยของไทยทุกส่วนรวมพงไว้ได้ทั้งมวลด้วยใจล้วนมา ละยีทีม
ถ่ายรูป